พี่น้องครับ ส่งเสียงมาดังๆ
ครับ เป็นเรื่องแปลกนะครับ รถปราศัยอยู่ตรงนู้นนะ ไม่รู้เสียเงินมาทำไมผม เป็นครั้งแรกที่จ้างรถปราศัยแล้วไม่ได้ใช้งาน ปรบมือให้รถปราศัยนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะยืนตรงไหน มันถึงจะสมควร ยืนตรงนี้ก็ใกล้ทางนี้ไกลทางโน้น พี่น้องครับผมชื่อนายอดิศรเพียงเกต ปัจจุบันนี้อายุสามสิบเจ็ดปีครับ สามสิบเจ็ดปีที่เหลือนะครับ อายุเยอะแล้ว เป็นสส มานานเป็นรัฐมนตรีมาสี่กระทรวงแล้ว ผมก็ดีใจเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มาพบกับท่าน แต่มาก่อนเวลาอันควร ความเป็นจริงการปราศัยทางการเมืองนี่ จะต้องรอเวลาครบวาระ หรือมีการยุบสภาเป็นการเป็นงาน แต่คราวนี้มันเหตุอะไรก็ไม่รู้ จำเป็นต้องมาพบกันก่อน พบกันเสร็จอีกสี่เดือนก็จะพบกันอีกครับ นั่นคืออุบัติเหตุทางการเมือง โดยเจตนาให้เกิดอุบัติเหตุ เลือกนายกรัฐมนตรีเป็นเหตุครับ พวกผมนี่เลือกศาสตราจารย์ พิเศษชัยเกษมนิติสิริ อัยการสูงสุดเก่า นักกฎหมาย อีกฝ่ายหนึ่ง เลือกอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทย พวกผมได้เลือกชัยเกษม ก็คิดว่าสส หนึ่งร้อยสี่สิบสองคน ของพรรคเพื่อไทยทุกคนจะเลือกชัยเกษมครับ ผมต้องกราบแทบเท้าขอโทษทุกท่านนะครับ ที่มีสสของพวกผมพรรคเพื่อไทยคนหนึ่ง ในเขตเลือกตั้งนี้นะครับ สังกัดพรรคเพื่อไทย แทนที่จะมาสนับสนุนชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี กลับไปเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูล มาเป็นนายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อยครับ ผมไม่ว่าคิดในทางการเมือง จะเลือกใครเรื่องของท่านแต่นี่คือมันเป็นวินัยของพรรค จากกันด้วยดี อยากจะเป็นก็เป็นเถอะไม่ได้ว่ากัน แต่เป็นต้องมีศักดิ์ศรีเหมือนผม เดินไปไหนได้รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรขอเชิญพระท่านอดิศรเพียงเกต โอ้โหสง่างาม ขอเชิญท่านอะไรรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ไม่สง่าผ่าเผย